คุณหญิงบอกละเอียดขั้นสุดค่ะเออ เออนี่แหละเข้าใจแล้วใช่ไหมมันต้องใช้ลัคนานะ อย่าไปเผลอดูราศีถ้าถ้าเน้นแต่ราศีนี่เละแน่นะพังเลยล่ะนะเสียหายได้เลยนะจะบอกให้นะอืม เอาเดี๋ยวดูให้ ทำงานโรงพยาบาลเหรอ อ๋อไม่ใช่เกิดโรงพยาบาลจุฬาเออเอา คุณหญิง แล้วคุณหญิงให้อาจารย์วิเคราะห์อะไรวิเคราะห์เบอร์ไหมส่งมาเปล่าไม่เห็นนะ เออคุณหญิงส่ง ส่งเบอร์มาด้วยพิมพ์เป็นอักษรเลยคุณหญิงส่งมาเลย ส่งเบอร์พิมพ์เป็นอักษรนะเดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์ให้นะ นะคุณหญิงนะเออ มันต้องถูกโฉลกกับดวงชะตานะ ถ้าไม่ถูกโฉลกกับดวงชะตาเนี่ยก็มันก็จะติดขัดนะ ของคุณหญิงเนี่ยยังไม่ผูกดวงชะตาพอดูปุ๊บอันนี้ไม่ดีแล้วมี มีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าคู่ไฟไหม้นะ ไม่เหมาะนะหนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นคู่ไฟไหม้ นะคำว่าคู่ไฟไหม้เนี่ยมันจะทำให้ร้อนใจแล้วไปอยู่ติดกับตำแหน่งบริวารเนี่ยจะร้อนใจเรื่องตำแหน่งบริวารแล้วร้อนใจเรื่องคลังด้วยนะอันนี้ดูเบื้องต้นนะเออ ยังไม่ได้ผูกดวงอ่าเดี๋ยวผูกดวงดูว่ามันเป็นยังไงนะ คือถ้าตามหลักเลขศาสตร์อันเนี้ยมีหนึ่งเจ็ดไปติดกันนี่พังแล้วไม่ควรแล้วเสียหายแล้ว แล้วพอผูกดวงเข้าไปอีก ถึงแม้ใช้ได้ก็ต้องขยับตำแหน่งมันนะ ถึงแม้จะใช้ได้ก็ต้องขยับตำแหน่ง คุณหญิงเกิดวันพุธนะ เลขที่ห้ามใช้ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้าโอ้โหทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดห้ามใช้เลยนะ ไม่ดี ตำแหน่งที่เป็นพลังบวกลบของธรรมชาติเนี่ยก็เป็นศูนย์แปดหนึ่งอันนี้ไม่เหมาะแล้วนะเพราะว่าเลขหนึ่งเป็นอุตสาหะนะในดวงชะตาใช้ไปก็ คือชีวิตนี้หาเงินยากนะหาเงินยากเลยล่ะนะอันนี้เพราะว่าตำแหน่งที่ปรารถนาหกแปดหนึ่งเนี่ยหกแปดหนึ่งนั่นหมายถึง คือหก หกหมายถึงทรัพย์นะหกหมายถึงทรัพย์นะ แด แปดเป็นอลิในดวงชะตา นะและดันมีหนึ่งมาอีกหนึ่งเป็นวินาศโอ้โห นี่หาทรัพย์ยากแน่ๆเลยนะคุณหญิงนี่ต้องคือเรื่องปัญหาการเงินนะฮะเงินไม่พอใช้บ้างไหมเออคือไม่ดีอ่ะนะไม่เหมาะเลยอันนี้แรงเลยนะยิ่งนะคือ ตำแหน่งตัวตนเป็นสองแปด แปดเป็นอลิในดวงชะตาเนี่ยนะมันจะทำให้เราเป็นคนเจ้าระเบียบจุกจิกนะมีใครบอกว่าเราเป็นคนเจ้าระเบียบจุกจิกบ้างไหม นี่คุณหญิงบอกใช่ค่ะหาทรัพย์ยากนะหกแปดหนึ่งคือมันไปอยู่มันไปอยู่ตำแหน่งทรัพย์ นะตำแหน่งทรัพย์นี่ไม่ดีเลยนะ เลขหกเป็นเจ้าเรือนการเงินเลขแปดเป็นอลินะแล้วมาอยู่ด้วยกันแล้วเลขหนึ่งเป็นวินาศโอ้โหเป็นอลิเป็นวินาศมาอยู่อยู่ในตำแหน่งที่ที่เป็นการเงินเป็นคลังอ่ะมัน มันควรทิ้งเลยเบอร์นี้นะ <laughs> เอาไปเฟี้ยงทิ้งเอาซิมออกมาหักทิ้งเผามันด้วยเออมันบังอาจมาอยู่กับชีวิตเราได้ยังไงนะเหนื่อยเหลือเกินไม่เหมาะไม่เหมาะนะ แล้วพอตำแหน่งตัวตนสองแปดเนี่ยนะ มันจะทำให้เราเจ้าระเบียบนะเจ้าระเบียบจุกจิกนะไหนมีมีใครบอกว่าคุณหญิงเป็นคนเจ้าระเบียบบ้างไหมเออแต่คนเนี้ยนะถ้าทำงานด้านการเงินนะทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินก็คือถือถือว่าถูกโฉลกนะเป็นคนระเบียบรอบคอบเป็นคนละเอียดนะเออจุกจิกได้บ้างนะ ส่วนตำแหน่งบริวารเจ็ดแปดไม่ดีเลยนะตำแหน่งบริวารไม่ดีเลยนะเออ คือคือไม่เหมาะเลยนะตำแหน่งบริวารเนี้ยนะ คือเจ้านายก็ไม่รักนะ <laughs> มีนายนายก็ไม่รักนะมีลูกน้องลูกน้องก็ไม่รักนะมีคนนินทามีคนอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันมันไม่ดีเลยนะไม่เหมาะไม่เหมาะนะอืม คือทำดีแค่ไหนนะเราสมมติเลี้ยงข้าวลูกน้องเลี้ยงเลี้ยงเออมันก็ไม่เห็นคุณค่านะดีก็เหมือนไม่ได้ดีอ่ะนะเพราะเจ็ดแปดนี่เสียหายนะตำแหน่งบริวารคือตำแหน่งเสียหายเลยอันนี้ไม่เหมาะเลย นะไหนคุณหญิงเรื่องบริวารเป็นไงบ้างเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยสิอืม คือนายไม่รักไหม <laughs> ทำงานด้านไหนอยู่นะอืม นะอืม ทำงานด้านไหนอยู่คุณหญิงเออมีนายไม่รักบ้างไหมลูกน้องแบบทำดีแค่ไหนก็แบบไม่ ไม่ได้ดีอ่ะอืม อ๋อไม่รักค่ะทำงานเครือข่ายเออ <laughs> นั่นแหละเราช่วย downline เท่าไหร่มันก็ไม่เห็นค่าหรอกเออไอไอ upline ก็แบบขอเราช่วยทีคนอื่นมันช่วยทีเรามันไม่ช่วยเออมันเป็นอย่างนี้นะ คือเนื่องจากตำแหน่งมันเสียนะตำแหน่งเจ็ดแปดมันมันเสียเรื่องบริวารอย่างหนักนะนายก็จะไม่รักบริวารก็จะไม่รักไม่ดีไม่เกื้อกูลแถมมีหนึ่งเจ็ดไปประกบอีกมันเป็นคู่ไฟไหม้มันเป็นคู่ร้อนใจมันเป็นคู่ทุกข์ใจนะฉะนั้นคุณหญิงก็จะ ก็จะเสียเรื่องบริวารนะจะเสียเรื่องบริวารนะเออเนี่ยมันจะสวนทางกันค่ะเออมันมันจะเป็นอย่างนั้นแหละนะ ไม่ไม่เหมาะเลยนะแนะนำให้เปลี่ยนนะเพราะเบอร์นี้ ใช้นานไม่ได้นะยิ่งมีเลขเลขเสียทุกตำแหน่งอย่างนี้ใช้นานไม่ได้นะ ถ้าถ้ามีเลขเสียทุกตำแหน่งเนี่ยมันจะดูดพลังชีพนะไม่เหมาะเลยนะมันจะดูดพลังชีพมันจะเป็นไปตามดวงดาวอ่ะนะเราเราเอาดาวแบบนี้มาใช้ในในชะตาของเราอ่ะยิ่งยิ่งผูกชะตามาแล้วมันเป็นเรือนอลิเป็นเรือนวินาศโอ้โห แล้วยิ่งไปใช้นานๆนะโอ้โหเสียหาย มันจะดูดพลังชีพโอ้โห ใช้มาตั้งแต่ปีสองห้าสี่หกโอ้ยนี่ไงมันเลยเป็นอย่างนี้ไง เออหาเงินก็ยากอะไรก็ยากโอ้ยทิ้งเลยเผาทิ้ง <laughs> ไม่ทิ้งธรรมดานะคุณหญิงนะเผาทิ้งเออ <laughs> เผาพริกเผาพริกเผาเกลือไปด้วยเลย อุ้ยตายแล้วใช้มาจะยี่สิบปี โอ้โห <laughs> คุณหญิงหัวเราะเลยบอกขอบคุณค่ะเออโอ้ใช้มายี่สิบปีเลยเหรอ เปลี่ยนชีวิตได้แล้วถือว่าบุญวาสนาส่งแล้วเนี่ยมาเจอกันแล้วนะมาพบเจออาจารย์กฤษณะแล้วเดี๋ยวออกแบบให้ใหม่เปลี่ยนชีวิตเออพอได้แล้วใช้มายี่สิบปีโอ้โห ใช้ไปได้ยังไงเออ นะตำแหน่งบริวารก็เสียตำแหน่งคลังก็เสีย นะตำแหน่งพลังบวกลบก็เสียโอ้โห ไม่ดีอะนะมีอันเดียวที่พอได้ก็คือ ตำแหน่งตัวตนนะสองแปดแต่ว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราจุกจิกนะเออมันทำให้เราเจ้าระเบียบจุกจิกนะซีเรียสอ่ะเป็นอย่างนี้ด้วยไหม นะคุณหญิงจุกจิกไหมมีใครเคยบอกว่าเราจุกจิกเจ้าระเบียบซีเรียสไหม เออเนี่ยคุณหญิงบอกเหนื่อยมากค่ะเออ โอ้ใช้มายี่สิบปีนะฟังแล้วตกใจนะนี่มันดูดพลังชีพไปแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตแล้วเนี่ย โอ้โห เหนื่อยมายี่สิบปีอืม ต้องเปลี่ยนแล้วนะ แล้วนี่ลัคนากันเนี่ยนะอันนี้ลัคนากันด้วยนะจำเอาไว้นะว่าเราลัคนากัน แล้วให้คุณหญิงนะ ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยมีโอกาสชีวิตก้าวเด้งเลยนะเดี๋ยวนะอายุ หลังวันเกิดเลยนะสี่สิบหก สี่สิบหกเต็ม สี่สิบหกเต็มเป็นสี่สิบเจ็ด สี่เจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นสอง โอ้โห เอา ถ้าคุณหญิงเนี่ยนะ ทำโฉลกใหม่ ทำโฉลกใหม่นะ แนะนำอีกเรื่องหนึ่งย้ายค่ายด้วย ย้ายค่ายเครือข่ายนะ แล้วหลัง สามสิบ เมษาเป็นต้นไป รวยลูกเดียว เออเอานี่นี่ดูดวงให้เลยนะเนี่ย นะ ย้ายค่ายด้วยนะจำให้ดีนะอย่าอยู่ค่ายเดิมนะ ถ้าทำ network อะ เปลี่ยนเปลี่ยน network ด้วย นะ ไปอยู่ network ที่แบบ กำลังจะเจ๊งอ่ะ เออ ฟังให้ดีนะ network ที่เคยดัง แล้ว ยุบลง แล้วเขากำลังพยายามเปลี่ยนระบบไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนโปรแกรมเปลี่ยนอะไรเพื่อที่จะเติบโตใหม่เนี่ยไปหาบริษัทแบบนี้ นะ เออ เฮ้ยย้ายค่ายไม่ใช่ไม่ใช่ย้ายค่ายโทรศัพท์ ย้ายค่าย network ที่เราทำงานอ่ะ เออธุรกิจเครือข่ายเนี่ย <laughs> เออ ย้ายค่ายธุรกิจเครือข่ายนะ แล้วเลือกเครือข่ายที่เคย รุ่งเรือง แล้วยุบ แล้วกำลังแก้ไขระบบเพื่อจะเติบโต แล้วครั้งนี้ รวยลูกเดียวเออ แต่ต้องเปลี่ยนโฉลกด้วยนะ ถ้าไม่เผาพริกเผาเกลือไอ้เบอร์นี้ก็ไม่จบอ่ะไม่ไม่ไม่ฟื้น นะหนักไป นะ อันนี้จะจะเกิดบางอย่างในช่วงอายุนี้เลยนะแรงเลยล่ะ แรงเลยรวยแบบฟุกๆเออ อยากรวยไหมล่ะ ถ้าอยากรวยต้องย้ายค่ายเครือข่ายอ่ะถ้าไม่อยากรวยก็อยู่ที่เดิมไป ตอนนี้ทำค่ายไหนอยู่ครับไหนคุณหญิงทำเครือข่ายอะไรอยู่ไหนเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อย นะ อืม อ้าว ถ้าเชื่ออาจารย์ก็ทำตามถ้าไม่เชื่อก็ตาม ตามสะดวกนะไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะ เพราะเมื่อกี้ดูดวงให้เลยเออ ซินเนจี้ของอเมริกาอ๋อ มีจะเปลี่ยนระบบไหมล่ะถ้าเขามีจะเปลี่ยนระบบโอ้ซินเนจี้นี่นานมากแล้วเนี่ย คืออาจารย์ก็เคยอยู่ในวงการเครือข่ายนะอาจารย์นี่เจ้าพ่อเครือข่ายเลยนะ ไปทุก network นะเออ ถ้าแนะนำอ่ะ คือ คือในดวงชะตานะ อยากรวยก็ต้องย้ายอ่ะ เออเอ้ยแต่ถ้าเปลี่ยนระบบพอได้นะเออนี่นี่นี่กำลังจะเจ๊งเออคือคืออย่างนี้ในดวงนี้นะในดวงนี้เนี่ย ถ้าวินาทีนี้อยากรวย ต้องย้ายไปบริษัทที่กำลังจะเจ๊งหรือเขาเคยฟู แล้วเขายุบ ยุบเสร็จแล้ว ต้องเปลี่ยนระบบเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ภายในเพื่อที่จะเติบโตใหม่อันนี้พอได้นะกำลังเปลี่ยนผู้บริหารใหม่เอออันนี้ได้อยู่อันนี้ไม่ต้องย้ายค่ายนะอันนี้ถือว่าย้ายไส้นะใช้ได้อยู่นะเออแล้วแค่ทำโฉลกพอ นะเออแค่ทำโฉลกให้มันถูก แล้วถ้าเขาเปลี่ยนผู้บริหารใหม่เปลี่ยนระบบ network เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนเปลี่ยนผลตอบแทนยิ่งดีมาก นะแล้วจะรวยอืม ชุดใหม่เริ่มมาปลายปีนี้เออดีมากแล้วรีบเปลี่ยนโฉลกด้วยเออให้มันเข้ากับโฉลกแล้วมันจะรวยเลยคราวนี้ คราวนี้เปลี่ยนชีวิตได้นะ ท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็แนะนำ คัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับเรียกว่าเป็นคัมภีร์ที่อาจารย์จัดทำขึ้นนะสำหรับสายดูดวงสายมูโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งในคัมภีร์นี้จะให้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์นะครับที่สำคัญมากๆว่าเราจะเสริมดวงตัวเองยังไงจะทำอะไรสิ่งใดต้องทำตลอดชีวิตอย่างนี้นะจะบอกไว้เลยนะเช่นยกตัวอย่างนะคนเกิดวันศุกร์การบูชาพระเนี่ยต้องมีพระปางลำพึงพระปางไสยญาตินะบูชาเทพเจ้าจีนก็ไฉสิงเอี้ยพระสังฆจายนะครับหรือบูชาเทพฮินดูต้องบูชาพระแม่ลักษมีพระแม่คงคาอย่างเงี้ยนี่คือการบูชาให้ตรงสายนะครับสำหรับเสริมดวงตลอดปีเลยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และใช้ได้ตลอดไปด้วยเพราะว่าเป็นความรู้ทางโหราศาสตร์ด้วยนะครับในคัมภีร์นี้เนี่ยก็ยังมีวิธีบูชาพ่อแก่เคยได้ยินไหมบูชาพ่อแก่เสริมดวงจะจะทำให้ค้าขายดีทำให้เจริญรุ่งเรืองนะครับรวมถึงความรู้เรื่องฤกษ์มงคลต่างๆและมีฤกษ์ให้ทุกเดือนเลยนะฤกษ์เข้าบ้านนะเอาพระเข้าบ้านฤกษ์ลงเสาเอกเสาโทเลิกไปสมัครงานเลิกแต่งงานฤกษ์ออกรถพวกนี้มีให้ทั้งหมดพร้อมกับพยากรณ์ดวงนะครับทุกๆสองเดือนตลอดทั้งปีนะอันนี้ก็เป็นคัมภีร์เสริมดวงนะให้ทุกลัคนาราศีนะแล้วก็ยังมี เลขมงคลนะให้ใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับอันนี้ใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สั่งกันได้นะครับอีกเล่มหนึ่งก็เป็นบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันเนี้ยสืบชะตาใหญ่ด้วยอาจารย์สวดกันมาหนึ่งปีเต็มแล้วนะสวดกันมาทุกวันพระและก็สวดกันทุกวันเลยนะหัวใจสำคัญของเล่มนี้ก็คือ บทสวดขอขมากรรมขออาโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะครับมีบทสวดถอดถอนสัญญากรรมมีพิธีต่างๆพิธีเทวตาพีพิธีลาพุทธภูมิพิธีเบิกบุญให้เอามาใช้แก้ปัญหาของเราณปัจจุบันนะอันเนี้ยมีบทสวดมีเสียงให้สแกนสวดด้วยนะมี คิว อาร์ Code ใครสวดไม่เป็นนะครับมี คิว อาร์ Code ให้สแกนฟังเสียงสวดและสวดตามนะอันเนี้ยสองเล่มนี้ดีมากๆนะอาจารย์ก็แนะนำเอาไว้ใครจะนำไปเป็นของขวัญที่ทรงคุณค่าก็ได้นะสามารถที่จะสั่งได้นะที่เบอร์และสิ่งที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับอาจารย์ก็แนะนำนะใครสำหรับที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สั่งคัมภีร์สองเล่มนี้นะไปใช้กันนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะก็อย่าลืม ติดตามช่องทางโซเชียลต่างๆของอาจารย์นะครับทั้งแฟนเพจ Facebook นะ ชื่ออาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม TikTok อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมก็จะมีข้อมูลทุกอย่างนะครับมีทั้งตำรา มีทั้งความรู้อะไรต่างๆนะก็ไปดู ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะครับใครที่สนใจอะไรก็ติดตามกันเอาไว้นะครับ